สวัสดีครับเพื่อนๆ บ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้เรามาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อโมนะครับ เป็นแหวนลายแบบธงชาตินะครับเพื่อน เป็นรูปของท่านนะครับ เป็นแหวนย้อนยุคของวัดจันทนาราม ตำบลห้วยกรด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นรูปของหลวงพ่อโมนะครับเพื่อนๆ หลวงพ่อโมท่านเคยกล่าวไว้นะครับว่า รูปกูไม่ต้องเสกก็ขลัง รูปกูดีทั้งนั้นนะครับ วันนี้เราก็ได้รูปของท่านมาบูชานะครับ หลวงพ่อโมท่านเป็นชาวห้วยกรดโดยกำเนิดเลยนะครับ ท่านเกิดในสกุลคงเจริญนะครับ ในปีมะเมีย พศสองพันสี่ร้อยสิบสาม นะครับเพื่อนๆ ท่านบรรพชาเป็นสามเณรตอนที่อายุแค่แปดขวบนะครับ จนกระทั่งอายุ ยี่สิบ ปี ท่านจึงได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดใหม่บำเพ็ญบุญ โดยมีหลวงพ่อเถื่อนนะฮะเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ท่านก็ได้ไปศึกษาวิชากับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเพื่อนๆ เป็นเวลา ห้า ปีนะ หลังจากนั้นท่านก็กลับมานะครับ ที่วัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลวงพ่อเถื่อนท่านมรณภาพลงนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อคงท่านก็เป็นเจ้าวาดแทนนะครับ แล้วก็ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย ญาติพี่น้องของหลวงพ่อโมท่านนะครับ ได้รวบรวมเงินกันซื้อที่ดินประมาณ สามสิบ ไร่นะครับ เพื่อสร้างวัดแล้วก็ได้นิมนต์หลวงพ่อโมท่านนะครับ ไปเป็นเจ้าอาวาสนะครับ องค์แรกที่วัดจันทนารามนะครับ ที่ห้วยกรดนะครับ ความที่ท่านชอบธุดงค์ไปเรื่อยๆนะครับ จนวันหนึ่งท่านก็ไปพบเศียรพระพุทธรูปที่มีความงดงามนะครับ ท่านก็เลยให้ช่างเนี่ยต่อเศียรพระเข้ากับองค์พระพุทธรูปเก่านะครับ แล้วก็อัญเชิญเทพเทวดามาปกป้องรักษา ซึ่งก็คือหลวงพ่อหินที่อยู่ในพระอุโบสถในปัจจุบันนะครับ หลวงพ่อโมท่านมรณภาพไปเมื่อ วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสอง นะครับ ด้วยโรคชรา ด้วยโรคชรานะครับ ตอนนั้นท่านมีอายุ แปดสิบเก้า ปีนะครับ แล้วก็มาฌาปนกิจ สังขารของท่านในปี สองพันห้าร้อยสาม นะครับ แล้วก็มีการสร้างรูปเหมือนนะครับ ปั๊มของท่านรุ่นแรกใต้ฐานบรรจุอัฐิด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาชมรูปของท่านที่อยู่บนแหวนที่มีลายธงชาติแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นแหวนที่น่าใช้อีกองค์หนึ่งเลยนะครับ แหวนเนี้ยก็มีเส้นรอบวงเนี่ยสักประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับสัก หนึ่งจุดแปด เซนนะครับ ก็ขนาดพอจะสวมนิ้วได้นะครับ นะครับ นะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องกันดูสักนิดนะครับ ท่านเป็นเกจิที่น่าเลื่อมใสอีกรูปหนึ่งเลยของ ชัยนาทนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลชิ้นแรกของท่านที่ผมเริ่มสะสมนะ ก็จะเป็นแหวนที่ย้อนยุคนะครับ ถึงจะไม่ทันท่านแต่ก็เป็นรูปของท่าน ซึ่งท่านก็ที่เคยบอกไว้นะครับ ว่าท่านพูดไปแล้วว่ารูปกูไม่ต้องเสกก็ขลังรูปกูดีทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าได้รูปท่านมาก็ เน้นปกป้องคุ้มครองรักษาแล้วก็ ท่านก็จะเป็นพระสายอยู่ยงคงกระพันนะครับ โดยเฉพาะตะกรุดของท่านเนี่ยมีชื่อเสียงมากๆนะครับ ชาวสรรบุรีเขา จะพกติดตัวกันนะครับ ส่วนยันตัวนี้เท่าที่ผมสืบค้นนะครับ อาจจะยังไม่แน่ใจนะ แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนจะเป็น ยันหนุมานหรือยันเกาะเพชรนะครับ ซึ่งก็เน้นไปในพุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ ยันตัวนี้นะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวลงกล้องกันสักนิดนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อโมแบบนี้นะครับ แล้วก็มีลายธงชาติอยู่ด้านล่างนะครับ แหวนก็เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ วงนี้นะเนี่ยนะครับ ก็แกะบล็อกออกมาเป็นรูปหน้าของท่านนะครับ แล้วก็นี่ธงชาติก็เริ่มกระเทาะออกไปบ้างนะครับ ตามอายุของ ก็น่าจะหลายปีอยู่นะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าสร้างปีไหนนะอ่าแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะมีข้อความเขียนว่า หลวงพ่อโมนะครับ เนี่ยนะฮะมอมาสระโอนะ แบบนี้นะครับ ถึงจะทันไม่ทันท่านนะครับ ขอให้เป็นรูปท่านนะครับ ถึงท่านไม่ได้เสกก็ขลังนะครับ ตามวาจาสิทธิ์ที่ท่านพูดไว้นะครับ ท่านเป็นพระวาจาสิทธิ์แห่ง สรรบุรีเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ยันด้านหลังนะ ที่อยู่ใต้ นะครับ แหวนนะ ก็เป็นยันตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะ แสงอาจจะไม่ค่อยพอนะครับ เพราะว่าอยู่ด้านในนะ เนี่ยนะครับ อ่า เป็นยันตัวนี้นะครับ แล้วดูตรงนี้มีรอยนิดนึงนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ก็ลองหาวัตถุมงคลของท่านมาใช้นะครับ มีหลายๆแบบนะครับ ทั้งทันและไม่ทันนะครับ ถ้าสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อยสอง เนี่ยก็น่าจะทันนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น วัตถุมงคลที่ทำขึ้นมานะครับ เพื่อรำลึกถึงท่าน แต่ก็ยังมีภาพท่านนะครับ อ่า ลองหามาใช้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีวัตถุมงคลของท่านเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวผมจะเอามาถ่ายเพิ่มนะครับ วันนี้ก็เริ่มสะสมตั้งแต่ชิ้นนี้ไปนะครับ เป็นพระสายทางภาคกลางที่เข้มขลังอีกองค์หนึ่งนะครับ ของชาวชัยนาทนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้ก็ลากันไปด้วยแหวนของหลวงพ่อโมนะ วัดจันทนาราม ห้วยกวด สรรบุรีชัยนาทวงนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ